สุขสบายดีเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องใบลมคนสวน ชาเนล คือเก่าเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเอาใบกล้วยเนาะ ใบกล้วยแล้วก็หญ้าเนาะ ไปให้ตั๊กแตนเนาะ เฮาเลี้ยงตั๊กแตน เลี้ยงลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงตั๊กแตน มันบ่ได้เสียค่าหัวอาหอกหัวอาหารหยังเนาะ มีแต่เฮาเอาหญ้าให้มันกินเนาะพี่น้องเนาะ คือเพิ่นปันให้เลี้ยงเนาะ เฮาก็เลยเอามาเลี้ยงลองเบิ่งนะ บัดนี้เฮาก็สิมาเอาหญ้าเนาะ หญ้านี่ก็สิเป็นหญ้าหวานอิสราเอลเนาะ เฮาสิเอาใบกล้วยแน่ เอาหญ้าแน่เนาะ ไปให้มันเนาะ เฮาก็เอาหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ กำหนึ่ง เอาไปให้มันกิน เนาะ หลังจากเราเอาหญ้าแล้วเนาะ สิเอาไปให้ตั๊กแตนเนาะพี่น้องเนาะ มีหญ้าหวานแล้วก็ใบกล้วยเนาะ บ่ได้ยากเลี้ยงตั๊กแตนพี่น้อง มีแต่เอาหญ้าให้มันกินเนาะ ไปเอาหญ้าไปให้นำกันเลยพี่น้อง เอาสิเอาหญ้าไปให้นำกันนะพี่น้องเนาะ พาไปเบิ่งตั๊กแตนเลย อันนี้ก็สิเป็นบ้านเราเลี้ยงตั๊กแตนเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิเป็นมุ้งแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เราสิเลี้ยงใส่เฮือนน้องปลาเนาะ มุ้งประมาณเมตรคูณสองเมตรเนาะ กว้างเมตรหนึ่งยาวสองเมตรเนาะ นำกันเลยพี่น้อง นี่ตั๊กแตน เฮาสิเอาหญ้าแห้งออกก่อนเนาะ เฮาสิเอาหญ้าไหม้ให้มัน เฮาก็สิเอาหญ้ามาให้มันเนาะหญ้าแห้งเฮาก็ ทิ่มลงหนองให้ปลากินเนาะพี่น้องเนาะ หน้าที่มันสิหลายกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มดมากินสองเทื่อเนาะ มดมากินตั๊กแตนเฮา ว่าซั่นสิโอ้ยดำเลยพี่น้อง เบิ่งนำกันมันเริ่มใหญ่แหละ เลี้ยงตั๊กแตนเนาะ มันก็สิจับตามใบเนาะ มันก็สิกินใบกล้วยใบหญ้าในนี้เนาะพี่น้องเนาะ เราบ่ได้ใส่อาหารอาหารหยัง เราก็บ่เคยเลี้ยงเนาะหาก็เลี้ยงทำอิฐเนาะพี่น้อง เราก็เลี้ยงลองเบิ่งเลี้ยงไว้กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มันก็สิจับตามนี่ ตามใบหญ้า อ่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พี่น้องขอขอบใจสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี